สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมเนาะ ขณะนี้เราอยู่ที่วัดผีเรือล่มนะท่านผู้ชม เรากำลังเดินทางไปที่ปู่ตาจ๊ะเสร๊าะนะท่านผู้ชมเนาะ เราจะไปขอหวยกับท่าน ขอตัวเลขกับท่านนะท่านผู้ชม ก็เดินทางไปพร้อมกับแอดมินนะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้ฝนตกปล่อยๆนะท่านผู้ชมที่วัดผีเรือร่มเนาะ ปล่อยๆนะท่านผู้ชม อากาศก็เย็นนะท่านผู้ชม วันนี้ก็ สายแล้วนะท่านผู้ชมเนาะ อากาศเย็นมากนะท่านผู้ชม ก็ระวังสุขภาพกันด้วยนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับ อากาศแบบนี้นะท่านผู้ชมเนาะ หนาวนะท่านผู้ชมแอดมินก็รู้สึกหนาวเนาะมันจะไม่สบายนะท่านผู้ชม หากคุณเข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามให้ทางช่อง เลขเด็ดคนดวงเฮงได้ด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะท่านผู้ชม นี่คือที่ตั้งของปู่ตาจ๊ะเสร๊าะนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเราจะเข้าไปขอตัวเลขกับปู่ตากันนะท่านผู้ชม วันนี้ไม่ได้เอาน้ำแดงมาฝากปู่ตาเลย น้ำแดงหมดไปแล้ว เอามาไม่ครบ ก็ต้องขออภัยปู่ตาด้วยเนาะ เดี๋ยวงวดหลังก็ค่อยกินเนาะปู่ตาเนาะ วันนี้ก็ เอาน้ำแดงมาไม่ครบ องค์นะท่านผู้ชม ก็ขอกราบปู่ตาเนาะวันนี้ก็มาขอโชคขอลาภกับปู่ตาเช่นเดิมนะ ก็ขอให้มองเห็นตัวเลขชัดเจนด้วยก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาดูนะท่านผู้ชมว่าเราจะมองเห็นตัวเลขตัวไหนเนาะวันนี้เรามาขอพร ขอโชคขอลาภกับปู่ตาเช่นเคยนะ ก็มาดูกันว่าปู่ตาจะให้ตัวเลขตัวไหนเนาะ วันนี้ก็น้ำแดงมาไม่ครบนะท่านผู้ชม ก็ต้องขอโทษปู่ตาด้วยเด้อไม่ได้เอาน้ำแดงมาฝากเนาะ เดี๋ยวงวดหลังค่อยกินเด้อปู่ตาเด้อ วันนี้ก็มาขอโชคขอลาภกับปู่ตากันก่อนนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับท่านผู้ชมว่าเราจะมองเห็นตัวเลขตัวไหนเนาะ ขอให้ปู่ตาจงประทานพรประทานตัวเลขให้ด้วยนะครับ เพราะแฟนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงเขาจะได้เห็นเนาะ เดี๋ยวค่อยๆดูนะท่านผู้ชมค่อยๆส่องไปด้วยกันนะท่านผู้ชม ว่าเราจะเห็นตัวเลขตัวไหนกับปู่ตาที่จะประทานตัวเลขให้แก่เรานะท่านผู้ชม สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอยู่ทุกที่นะท่านผู้ชมไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะท่านผู้ชม บางคนอาจจะมองเห็นแต่สิ่งไกลๆสิ่งที่ใกล้ๆก็อาจจะมองไม่เห็นนะท่านผู้ชม บางคนก็อยากจะทำอะไรยิ่งใหญ่อลังการเกินตัวเองนะท่านผู้ชมแต่สำหรับแอดมินแล้วแอดมินเป็นคนติดดินนะท่านผู้ชม เป็นคนสบายๆเนาะ สำหรับตัวแอดมินเองนะครับ ก็จะเป็นคนสบายๆติดดินนะท่านผู้ชมแอดมินไม่ได้บินสูงเหมือนคนอื่นนะท่านผู้ชม เอาแค่เราไปได้ไปถึงนะท่านผู้ชมเนาะ แล้วเราก็จะมีความสุขนะท่านผู้ชม อะไรคุณตา
ครับไปบ้าน
มาดูให้ผมหน่อย
โอ้ผมดูแค่นั้น
<laughs> มาเข้ามา เชิญครับมาดูตัวเลขให้หลานหน่อย
มือนาน
ทางนี้ครับขึ้นมาทางนี้เลยคุณตาเข้ามาทางนี้เลย
มือ
ตามาทำอะไรนี่
ไปดูข้าวที่นา
อ๋อไปดูข้าวที่นาอาตามองเห็นไหมตัวเลข
โอ้
ดูให้ผมหน่อย ตามาสักเงียบๆผมตกกระจายหมดเลย <laughs>
<laughs>
เมื่อวานผมก็ตกใจนะตาผมไปทำข่าว
มือ
วันนี้ผมก็มาตกใจอีกตามมาเงียบๆเนาะ
<laughs>
เอาตามองดูให้ผมหน่อยสิ
มองอย่างนั้นไม่ ตาไม่เห็นเลยนะ
เห็นไหมครับมองดูหน่อยตาจะมองดูตัวเลขให้ผมหน่อย ตามาไม่ให้ซุ่มไม่ให้เสียงผมก็ตกใจหมดเลย
ไม่เห็นเลย
เห็นไหมครับ
ไม่เห็นหรอก
ตาไม่เห็นตัวเลขบอก
ไม่เห็นอะไร
ตาลองขยับไปใกล้ๆดูสิตาเอาแป้งลูบอะครับ เอา ระวังจะเหยียบมีด
โอ้มันได้ทานหมอออกมา
ตาลองดูสินะตาเอาแป้งลูบให้ผมสิ ขอตายกมือขอ
ตัวนั้นไม่เห็น
ตายกมือขอก่อน
โอ้กำเล็กยายตาเด้อ โอ้ยพระคลาในยากรอนะเอ้ยยายตาโอ้ยพระเล็กเอ้ก็โอ้ยเคยเล็กหนูเด้อ ยากรอคนเจ้า โอ้ไม่น่าจอตา
เอาแป้งลูบเลยครับ เอาตาแป้งลูบเลย หัวตามาถ้าผมตกใจหมดเลย
<laughs>
มาเป็นเงียบๆเนาะผมก็กำลังคิดอะไรเพลินๆอยู่ <laughs> ผมก็ตกใจสิ
เอ้ย
เดี๋ยวรอดูนะครับเดี๋ยวตาท่านจะลูบเนาะเดี๋ยวเขาจะ มาดูตัวเลขด้วยกันกับคุณตาเนาะ
บอกเลยตาเอ้ยจ้า คนเจ้ายากรอนะเอ้ยโอ้ยลูกตารับโอ้ยจะบ้าเลย
ค่อยๆส่องไปด้วยกันนะครับท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวให้คุณตาดูตัวเลขให้เนาะวันนี้
ไม่เห็นเลย
เห็นไหมตาค่อยๆส่องก็ได้ครับไม่ต้องรีบร้อนเนาะ
ไม่เห็น
เห็นไหมครับ
ไม่เห็นหรอก
ไม่เห็นตัวเลขเลยบอก
ครับไม่เห็นเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมลองส่องดูก่อนทั้งนั้น สาธุปู่ตาจ๊ะเสร๊าะขอให้ลูกมองเห็นตัวเลขด้วยเด้อ ขอให้เปิดโชคเปิดลาภให้แก่ลูกด้วยก็แล้วกัน เห็นไหมตา
ไม่เห็น เห็นทางนู้นเห็น
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมมองก่อน ตัวเลขมันขึ้นหลายตัวไม่รู้จะอ่านตัวไหน เดี๋ยวนะตา มองไปก็เห็นแต่เลข5เนาะ ตาเห็นเลข5เหมือนผมไหม
ไม่เห็น
เนี่ย
อ๋อ
ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม5เนาะ5อะไรตา
มองไม่เห็นอีก
54หรือ59นั่น
โนราวนั่น
แต่ตัวน่านเป็นเลข7เนาะ
เขาว่า
759เหรอ
แม่นมั้ง
ใช่ไหมตาดูสิ
ใช่ แม่น
ไม่754ก็759เนาะ
แค่นั้นแหละ
7557นะท่านผู้ชม5445เนาะ ก็จะเป็น5995ก็ได้นะท่านผู้ชม7557 5445หรือ5995นะท่านผู้ชม เนาะตาผมว่าอย่างนั้นนะ
แม่นนะ
จะจับตัวเลขไขว้กันซื้อก็ได้นะท่านผู้ชมเนาะหน้าตาตัวเลขอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมนี่เลข7อันนี้เลข5อันนี้ไม่9ก็4นะตาเนาะ754หรือ759นะท่านผู้ชมตัดตัวเลขซื้อด้วยนะครับ
โอ้
เห็นไหมท่านผู้ชม ใช่ไหมตา เห็นตัวเลขไหม ในโทรศัพท์
ไหน มองไม่เห็นเลย
คู่นี้ก็เหมือนเลข6กับเลข5นะนี่6กับ9ตัวเดียวกันเนาะ6556 9559นะครับท่านผู้ชมเนาะ6กับ9ตัวเดียวกันนะตา6556 9559นะท่านผู้ชมหรือจะเป็น5775เนาะที่อยู่ตรงบริเวณนี้นะเนี่ย ตัวใหญ่เนาะอันนี้เลข7เลข5เลข6เนาะ6556ท่านผู้ชม5775เนาะ6กับ9ตัวเดียวกันเนาะ9559หรือจะเป็น9779ก็ได้เช่นกันนะท่านผู้ชม
จ้ะ เอา
ชัดนะตาเนาะ
หมดเลย
ชัดไหม
ชัดให้
ผมก็ว่าชัดอยู่เนาะ
ชัด
นาตาอยู่ตรงไหน
นู่นทางนู่น
อ๋อ
ตะวันตก บ้าน เนี่ย มีปากกาบ่
มีครับทำไม
จดให้ตาด้วยครับ
ตาจะจดเราตัวเลขวะ
จ้ะ เอาไปลอง
ตาเขาบอกว่าเขาอยากได้ตัวเลขนะท่านผู้ชม ให้แอดมินจดให้นะท่านผู้ชมเนาะ
จ้ะ จ้ะ
สำหรับตัวเลขนะท่านผู้ชมเนาะที่เรามองเห็นเนาะก็เป็นเลข
จ้ะ จ้ะจ้ะ จ้ะ
6เลข5เลข7นะท่านผู้ชมเนาะ
เออ
6 5 5 6ท่านผู้ชม5 7 7 5นะท่านผู้ชมเนาะ6 กับ9ตัวเดียวกันเนาะ9 5 5 9
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
แล้วก็9 7 7 9นะท่านผู้ชมเนาะ
จ้ะ นั่นแหละ
ก็ สลับตัวซื้อก็ได้นะท่านผู้ชม
เอออย่างนั้นแหละสลับ
สลับตัวซื้อเนาะตัวเลขที่เรามองเห็นก็จะเป็นเลข6
ซื้อ
5 7นะท่านผู้ชมนะ6กับ9ตัวเดียวกันก็ตีลังกาซื้อนะท่านผู้ชม 6กับ9ตัวเดียวกันเนาะ
จ้ะ จ้ะ
จับตัวเลขซื้อก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงด้วยนะครับ
จ้ะ
คุณกำลังอยู่กับเรากับแอดมินเทพณัฐกร บนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงฝากกดติดตามไว้ด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ
จ้ะ
เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องของเรานะท่านผู้ชม
จ้ะ
สำหรับคลิปนี้เราคงจะบอกท่านผู้ชมว่าสวัสดีครับ